สวัสดีครับผมลุงทิศนะครับพร้อมกับไข่หวาน
ลุงจิตเจ๋งจังเลยจ้า
นะครับอีหยังลูกละหวัดดีจ้าแน่ลูกละหวัดดีจ้า
ลุงจิตเจ๋งจัง
หวัดดีจ้าท่าน
ลุงจิตเจ๋งจังเลย
FC เนาะครับเนาะ นี่ก็
ลุงจิตเจ๋งจังเลยจ้ะ
<laughs> เฮ้ย ไข่หวานเนาะเดี๋ยวก็พ่อที่
ลุงจิตเจ๋งจังเลยจ้ะ
ใส่สูทยังนี่พ่อไปส่งโรงเรียนนี่ใส่สูทยัง
ลุงเจ๋งจังเลยจ้ะ
ไปใส่สูทเลยพ่อที่ไปพาไปส่งโรงเรียนน้องหลานเนาะ ไปถ่ายสูทเปลี่ยนสูทเป็นสูทนักเรียนเด้อ
เอาต่อเลย
นี่ยายไปส่งยาวนี่ยมันสวยแล้วมันสวยแล้วไปส่ง หวัดดีจ้า FC ก่อน ไปบ้านนี่ไปปล่อยยางไปละ ครับมาส่งหลานนะครับส่งไข่หวาน โรงเรียนเนาะครับเนาะนี่ครับ ไข่หวานอู้กระเป๋าเพิ่นเนาะ กระเป๋าใหญ่กว่าคนมันเนาะนี่ครับ ไข่หวานเนาะครับเนาะ ไปย่างไปลูก นี่ครับ ไข่หวานมาสวยแหน่จักหน่อยนะครับมื้อนี้มาสวยแหน่จักหน่อยเพราะว่าคันมาเช้าแห้งก็ย่านครูเพิ่นบ่ทันมานะครับ ย่านครูเพิ่นบ่ทันมาเนาะครับเนาะนี่ก็ มาสวยจักหน่อยเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็อยู่ประมาณ2 โมงกว่านะครับ2 โมงกว่าแล้วนะครับ เสียงโห่แซวเล็กหน่อยนะครับไปตามภาษานะครับ ตามภาษาเล็กหน่อยไปย่าง กระเป๋าหนักบ่ลูกหล่ะ ในห่อเขามานำบ่ ในห่อเขามานำบ่ อ๋อครูบ่ให้ห่อโอ้ อยากไป บ่ ไป โอ้ ใส่อีหล่า ย่างไปเรื่อยใส่ห้องอีหล่าอยู่หม้องใด ห้องนี้โอ้จำได้อยู่แม่นบ่ เนี่ยครับไข่บานเนี่ยครับย่างกระเป๋าใหญ่กว่าคนครับกระเป๋าเพิ่นเนี่ยครับ ย่างเพราะแต่ว่าหมู่เพิ่นนั่นมาเบิดแล้ววันเนาะ หมู่เพิ่นเมื่อมาเบิดแล้วเพราะว่า มาตอนหนึ่งมาเช้าโพดเนาะครับก็ได้ท่าครูเพิ่นนะครับ นี่ครับ ว่าเห็นบ่ครับ <laughs> มาบ่ทันเข้าแถวเนาะครับเนาะ เอาละ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีจ้า
สวัสดีคุณตายังสวัสดีคุณพ่อยัง
มาผ้าห่มลูกมาผ้าห่มก่อนผ้าห่มก่อน
แม่ผูกก็ได้มา
เอาให้คุณครู
เดี๋ยวตอนเย็นคุณพ่อมารับนะคะ
เลิกจักโมงครับอาจารย์
บ่าย 2:30ค่ะ
บ่าย 2:30ครับ ครับ ครับครูประจำชั้นเพิ่นเนาะครับเนาะ
มารับค่ะ
ครับครับครับ เนี่ยก็คือเป็นครูประจำชั้นของไข่หวานนะครับ ของไข่หวานนะครับเพิ่นว่ามื้อนี้ก็ได้เลิก ประมาณ บ่าย 2:30นะครับ ได้เลิกบ่าย 2:30เนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ได้ออกมารับหลานนะครับ รับหลานรับไข่หวานนะครับเนาะ เพิ่นมาโรงเรียนก็ได้มารับไข่หวานมันต่อ นี่ครับ
อาทิตย์นี้คุณครูจะอนุโลมเรื่องถุงนะคะ
ครับครูเพิ่นกำลังอันนี้เข้าแถวนะครับ กำลังเข้าแถวกัน นี่นะครับเนาะ
สวัสดีครับคุณครู โอ้สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่
นี่ครับ ว้ายลูกหลานพ่อเอาหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า FC ก่อนหวัดดีจ้าเอ้ย เฮ้ย ตา เอ้ยพ่อเก็บมาบ่ทัน พ่อเก็บมาบ่ทันน้องหลานเนาะ
หนังอยู่
ฮะ เป็นหยังนั่นบ่ เออ <laughs> เห็นไหมครับอ่ะขึ้นมานี่ขึ้น เห็นบ่ครับ ผู้ปกครองนะครับ ลูกครับหลานนะครับ
เจ้าของมันอยู่
เนี่ยอนุบาลเนี่ยครับอนุบาล 1อนุบาล2นะครับ กีฬาอนุบาลหยัง อนุบาลหยัง ไข่หวาน อนุบาลหยังมะ โอ้ใส่เบิดมือเลยบ่นี่กลางนี่ใส่เบิดมือเลยบ่ บ่ได้ใส่เบิดมือ ไป ไปเมื่อ นี่ละไข่หวานครับกำลังเล่น กับลูกหลัง จากไปหับมาแต่โรงเรียนมาเนาะครับเนาะเอาวัดได้จ้า FC ในลูกหลาเอ้ยนั่นเก่งแห้งเว้ยลูกหลากู นี่ล่ะเล่น บ่แล้วก็ยุ่งพอถ่ายลูกอยู่ นั่นน่ะลูกก็อยู่หันละอยู่หันละ อยู่หันละลูกหละอย่าโตนลงมาเด้ อย่ากระโดดลงมา <laughs> อย่ากระโดดว้าย เอ้ย เอ้า
เอ๊ะลูกไปเว่าอยากที่ยัง
จะบอกยากเตี้ยไป เดินยากไหมครับแตกๆเบิ่ง เนียนบอลพ่อถ่าย โอ้ยนางมันสิขับเองหมดนี่ ฮะ เป็นหยังคือบ่กล้าขับ
ของคุณยาย
โอ้
เปิดมาได้
เอ้ยสาย
เปิดได้
นี่ล่ะ หลังจากมาแต่โรงเรียนก็อยู่แต่กับพ่อจ๋าวันเถาะเลี้ยงมาแต่น้อยเนาะครับ แต่ว่า คันอยู่กับพ่อจ๋านี่สิยากแฮงนะครับเพิ่นนี่ยากแฮง ออดออดแอดแอดอยู่หั่น ขัดมันเถาะ ขัดกันอยู่กับพ่อจ๋านี่คันอยู่กับผู้อื่นอยู่ดีดีครับนี่อยู่ดี <laughs> เอ้ย ฮะ เล่นอยู่หั่นละเล่นอยู่หั่นละ ใส่ไปใส่ แถวนี้ก็เกี่ยวข้าวเบิดแล้วครับแถวนี้ บ่ได้นะครับ เนี่ย ไปว่าเดี๋ยวย่างไปเบิ่งกันแท้กันอันนี้ไผมันขุดทางใหญ่แท้นี่ ไผมันขุดทางใหญ่แท้น้อ ไปเบิ่ง โอ้ย นี่ครับ
หนูอยู่นี่พอไปเห็นหนูบ่
หนูอยู่ไส
หนูอยู่นี่ล่ะ
บ่เห็นแล้ว นี่ครับกันแท้ <laughs> พู้นครับ รถลงไปได้สบายเลยครับกันแท้ขาดนะครับบ่หาแต่ได้ขุดกันแท้ยากเอารถลงเกี่ยวอันดอกคันที่ขาดใหญ่ๆนะครับ เนี่ยขาดใหญ่ๆบ่สามารถอัดได้ ก็สิได้เอา รถนะครับมาอัดเนาะแต่ว่าคนอัดนี่มันคือสิ ขุดสาเป็นหลุมพู้นนะครับ นี่ตอนนี้ได้เกี่ยวข้าวออกแล้วแถวนี้มันเนาะบางทีครับ มันใหญ่แฮงมันท่วมหัวไข่หวานเลย ในลาว รถปิกอัพแล่นสวนกันได้นะครับ <laughs> นี่เนาะครับเนาะตัวที่ ผมที่ลงคลิปไปตั้งแต่พู้นนะครับแต่ใน เดือนกว่าพู้นนะครับ ไส ฮะ เอามันล่มเนาะมันล่มเนาะ ใส่ลูกไป เอา ใส่เฮ็ดแนวใดเล่นแนวใดโอ้เฮ็ดแนวนั้นบ่ เฮ็ดกันอีกบ่ เออ <laughs> เออ <laughs> เฮ้ย นี่ครับ ไข่หวานไข่หวานฮะ ใส่ใบยางไปใส่อีก อย่าลงไปกว่าอย่าลงไป อย่าลงไปขึ้นมาไว้ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว เมื่อคืนก็โอ้ยฝนตกแบบหนักเลยครับฝน เมื่อคืนฝนใหญ่มายังว่าไคแน่ เกี่ยวข้าวมาวิดพอดีนะครับวิดพอดีเอาขึ้นมาฮอดบ้านพอดี แต่ว่าซั้นนี่จักสิว่าแนวใดบัดน้อง เนี่ยครับ
ตอนนั้นพอเราล่มบ่
อยู่ไส
อยู่ตอนนั้นตอนปอไปเที่ยว
เออพอรถล้มเมื่อวาน รถหมด
แป้วขึ้นดอย
พ่อขึ้นเองเอาหัวสักกระเทียมลงในแกงน้ำ เมื่อวานนี่ มันของขาไป นี่ครับหลังจากครับไข่หวาน มาแต่ โรงเรียนวันต่อ ก็เลยนะครับก็เลยลงมาที่เมื่อวานเหียปลานะครับอีหยังลูกหลานอย่าดื้อมันสิตก อย่าดื้อนี่ครับ เพิ่นหอย เอาเฮ็ดเบิ่งใส่เฮ็ดแนวใดบ่หั่น โอ้ยดื้อคักเว้ย ดื้อคักเห็นบ่ครับนี่ ดื้อแฮง เออระวังตกเด้อ ระวังตกเด้อ <laughs> นี่นะครับเนาะ ไข่หวานนะครับไข่หวาน มื้อนี้ไปโรงเรียนอีกบ่ล่ะ
ไปครูบอกว่าให้เก็บก้อนหินนำก้อนหินที่สวย
บ่มื้อนั่นบ่
ไปเก็บก้อนหิน
โอ้ เก็บก้อนหินอยู่ไส
ก้อนหินอยู่เฮียนพ่อล่ะเฮียนพ่อแม่
โอ้ที่เก็บไปนำแม่นบ่โอ้
ใส่กระเป๋าเลย
ใส่กระเป๋าไปนำเนาะ มื้อนี้ไผไปส่ง
ให้พ่อจ๋าไปตรงครับพ่อจ๋าไปครับ
โอ้ยพ่อจ๋าไปส่งกับพ่อจ๋าไปครับ
ไปครับวันนี้เขาใต้คลิปอีกวันนี้ก็ใต้คลิปอีกวัน
โอ้ เออเนี่ยครับ <laughs> อยากให้พ่อจ๋าไปส่งครับแล้วก็ไปรับนะครับ ไข่หวานปืนที่ไปส่งเพิ่นก็บ่อยากให้ไปเนาะครับเนาะเพิ่นก็ติดพ่อจ๋าแห้งนะครับ นี่ครับเนาะ มาเพิ่นกันได้เล่นก็พอเพิ่นม่วนตอล่ะ
น่ารักเลย
เออ
ป้าน่ามา
เห็นอยู่เห็นอยู่พอเห็นอยู่ <laughs> ระวังแต่หงายเลยล่ะ ระวังแต่หงายลงพุ่นครับความดื้อของเพิ่น
เล่นเลย
เออความดื้อของเพิ่นเนาะ
เด็กเด็กเด็กมี
<laughs> นี่แหละครับไข่หวาน
เอาออก
พวกก็อยู่
กิน
อนุบาลหนึ่งนะครับอยู่อนุบาลหนึ่ง นี่ครับ เนี่ยเว้ายากกันอยู่กับพ่อนี่เว้ายากเนาะครับ
มาเอากัน
กันอยู่กับเพื่อนก็อยู่กับย่าเพิ่นนี่เออเว้าง่ายเว้าง่ายอยู่ ว่าจังได๋ก็ได้เพิ่นว่า เพิ่นย้านเขานะครับเพิ่นย้านเขา เนี่ยครับ ครับลุงทิศก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับเด้อ
ได้คลิปดูแล้วบ่
เออ
บ่ได้คลิปดูแล้ว
คลิป ยังคลิปหน้าพ่อกับลุงทิศใหม่
แล้วจะเป็นกิ๊กเกมนะ
ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่ขามโฆษณาเนาะครับเนาะ ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีจ้ากันสวัสดีจ้ากัน เออผู้นี้ครับว่าแต่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เออบ๊ายบายบ๊ายบาย